ดิฉันในนามคณะกรรมการดำเนินงาน ขอกราบขอบพระคุณท่านที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการเข้าค่ายและเดินทางไกลของลูกเสือสำรองเนตรนารีสำรอง ของโรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษาในครั้งนี้ ด้วยงานกิจกรรมลูกเสือโรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา ได้จัดทำโครงการอยู่ค่ายพักแรมและเดินทางไกลลูกเสือสำรอง เนตรนารีสำรอง ลูกเสือสามัญที่ 15 ณ ค่ายลูกเสือชั่วคราวโรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา ซึ่งมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะความรู้ ความสามัคคีที่ได้เรียนมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ข้อ 2 เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้กฎระเบียบวินัย และการปรับตัวในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น 3. เพื่อให้นักเรียนมีความรักความสามัคคีในการทำงานในหมู่คณะ และเกิดความสนุกสนาน 4. เพื่อฝึกให้นักเรียนเกิดทัศนคติที่ดีต่อวิชาลูกเสือ การอยู่ค่ายพักแรมในครั้งนี้ประกอบด้วย ลูกเสือสำรองเนตรนารีสำรอง ประมาณ 400 คน ผู้กำกับและรองผู้กำกับจำนวนประมาณ 20 คน ในโอกาสนี้ได้เวลาอันเป็นมงคล ขอกราบเรียนท่านประธานได้กรุณาเปิดการอยู่ค่ายของลูกเสือสำรองเนตรนารีสำรอง และกล่าวให้โอวาทเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ดำเนินการและคณะทำงานในการเดินทางไกลลูกเสือสำรองโรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษาทบ10วันนี้นะครับได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการเดินทางไกลข้าพเจ้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งและยินดีที่ร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนของโรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษาซึ่งได้จัดทำโครงการอยู่ค่ายพักแรมขึ้นในครั้งนี้กิจกรรมลูกเสือสำรองในการกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญที่แท้จริง เริ่มจากมีทักษะกระบวนการคิดการวางแผนการปฏิบัติ การดำเนินกิจกรรมต่างๆรวมทั้งการวัดผลและประเมินผลในการพัฒนา โดยมีส่วนร่วมของ ครูและนักเรียนทุกขั้นตอน สามารถนำทักษะ กระบวนการลูกเสือ ไปบูรณาการในการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และเป็นผลให้ผู้เรียนมีคุณภาพในทุกๆด้านนั้น ข้าพเจ้ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่การฝึกกิจกรรมครั้งนี้ จะสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ ทุกประการและขอขอบคุณคณะวิทยากรคณะผู้กำกับลูกเสือและก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ให้การสนับสนุนในครั้งนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ตลอดจนพระบารมีของพระราชบิดาแห่งการลูกเสือไทย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวจงดลบันดาลให้ กิจการของลูกเสือบ้านไผ่ประถมศึกษาจงเจริญก้าวหน้าและขอให้มีกิจกรรม อยู่ค่ายพักแรมเดินทางไกลในครั้งนี้ จงประสบแต่ความสำเร็จทุกรุ่ร่วงทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ข้าพเจ้า ขอเปิดกิจกรรม เดินทางไกล ของลูกเสือสำรองณบัดนี้ สวัสดีครับ
แพ็คตรง ค่ะลำดับนี้ค่ะเรียนเชิญท่านพักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะ